สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่อง Investopia นะครับ วันนี้เราพบกันในวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก้าวสู่ศักราชใหม่กันแล้วนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนั้นเปิดทำการแล้วนะครับ ในเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือเป็นคืนวันศุกร์นะครับ วันที่ สอง มกรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูตลาดหุ้นวันแรกของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับสำหรับดัชนีหุ้นต่างๆของสหรัฐว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ในช่วงของการเปิดขึ้นมานะครับ ในช่วงของวันแรกนั้นก็ถือว่าเคลื่อนไหวได้ในทิศทางที่ดีนะครับ เพราะว่าทั้งดัชนีดาวโจนส์นะครับ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ก็ได้รับแรงหนุนนะครับในการปิดบวกขึ้นมานะครับ เพราะว่าหุ้นอย่างผู้ผลิตชิปของ NVIDIA และ Intel นะครับ แล้วก็ Boeing นะครับ ซึ่งเป็น หุ้นของเครื่องบินขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้สัญญาในส่วนของกองทัพสหรัฐนั้นหลายสัญญาด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ Apache นะครับ หรือว่าเรื่องของเครื่องบิน เอฟ สิบห้า นะครับ ซึ่งเลือกใช้บริการของ Boeing นะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวดีเข้ามานะครับ ซึ่งนอกจากเครื่องบินโดยสารก็มีของส่วนของสัญญาที่ได้กับกลาโหมนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับที่ดูกันเนี่ยดัชนีดาวโจนส์นะครับก็ปิดบวกไปได้ประมาณ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปิดไป บวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ NASDAQ นะครับก็ลดลงเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หุ้น แปด กลุ่มนะครับจาก สิบเอ็ด กลุ่มของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปิดในแดนบวกนะครับนำโดยกลุ่มพลังงานและอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ส่วนสินค้าฟุ่มเฟือยและบริการด้านการสื่อสารนั้นปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของตลาดนะครับที่ได้รับแรง หนุนนะครับมาในกลุ่มของเซมิคอนดักเตอร์นะครับก็ถือว่าพุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ Boeing นั้นบวกได้ค่อนข้างดีนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วเรื่องข่าวดีต่างๆนะครับ Caterpillar นะครับซึ่งเป็นหุ้นที่เราก็ดูกันอยู่นะครับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ แล้วก็ Boeing เนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ ภาพในส่วนของปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่ตลาดหุ้นนั้นผิดหวังกับเรื่องของ Santa Rally เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะ ปรับขึ้นมาบวกได้ในวันแรกของการทำเปิดตลาดทำการในวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าว่ามุมมองในเรื่องของสถาบันระดับโลกนะครับ ที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องหุ้นนั้นยังมีความน่าสนใจในหลายอันนะครับ วันนี้ผมเอาของ ในส่วนของ ที่เป็น JP Morgan นะครับวาณิชธนกิจระดับโลกนั้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าเขามีมุมมองต่อ ตลาดหุ้นสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังไงนะครับ แล้วก็จะไปเล่าต่อกันนะครับ ว่าหุ้นแต่ละตัวที่ เอ่อ JP Morgan นั้นแนะนำนั้นมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจเพื่อจะเอาไปทำการบ้านกันต่อนะครับ ในส่วนของเอ่อตอนนี้นะครับหุ้นของเฟอร์นิเจอร์นะครับ เดี๋ยวขอไปสรุปภาพรวมกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ หุ้นเฟอร์นิเจอร์ในตลาดของสหรัฐอย่างเอ่อ Wayfair นะครับ แล้วก็ Williams Sonoma นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส นั้นพุ่งขึ้นนะครับ ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าก็ ข่าวในส่วนของโดนัลด์ทรัมป์นั้นเลื่อนการเก็บภาษีนำเข้าของเฟอร์นิเจอร์ไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลดแรงกดดันให้กับกลุ่มนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับ ว่าในส่วนของ JP Morgan นั้นแนะนำยังไงกันบ้างนะครับ ก็อยู่ในช่วงต้นปีนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็ยังทำ list ในการที่จะหาหุ้นลงทุนในปีนี้อยู่นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็มีหลายธีมนะครับในส่วนของการลงทุนนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับมีคนที่ทำสรุปมาผมว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือ นะครับ อันนี้เป็นสรุปของ JP Morgan นะครับ ก็ทำสรุปมาได้อย่างน่าสนใจนะครับ ว่าเป็น JP Morgan สองพันยี่สิบหก Outlook นะครับ ที่เป็นการมองมุมมองการลงทุนในหุ้นนะครับ ก็มีหลายตัวที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทยอยเล่าให้ฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวบางตัวเราไปเปิดดูกราฟกันนะ เพื่อจะดู pattern ราคานะครับ สิ่งสำคัญที่เพื่อนๆต้องจำก่อนเลยนะครับ ในการแนะนำของ JP Morgan นะครับ มันมี quote ที่ทาง JP Morgan นั้นให้ความสำคัญเลยก็บอกว่า ไม่ได้บอกให้ซื้อหมดนะครับ แต่กำลังจะบอกว่าตลาดในปีนี้นะครับ ต้องเลือกให้เป็นนะครับ แล้วก็ ลงทุนในหุ้นที่มีโอกาสที่จะทำกำไรได้จริงๆนะครับ นะครับ ก็คือประโยคที่ JP Morgan นะครับ ได้บอกในการที่ทำรายงาน Best Idea ประจำปี สองพันยี่สิบหก ในการลงทุนนะครับ ก็หลายคนนั้นเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นนักลงทุนเนี่ยเราเห็น list นะครับที่สถาบัน การเงินนะครับ ระดับโลกที่มีการติดตามหุ้นต่างๆเนี่ยบอกมาเราก็จะรีบจดไว้นะครับ แล้วบางทีเราก็ไปซื้อตามเลยนะครับ ซึ่ง JP Morgan บอกว่าเรื่องนี้นะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราต้องทำการบ้านกันต่อนะครับ บอกว่าสิ่งที่ ห้า เกณฑ์สำคัญเลยนะครับ ที่ JP Morgan นั้นให้ไว้นะครับ วิธีคิดเบื้องหลังที่ เป็นการเลือกหุ้นต่างๆ เข้ามาใน list นะครับ บอกว่า อย่างแรกเลยนะครับ ฐานะการเงินนั้นต้องปึกนะครับ งบดุลดีนะครับ กระแสเงินสดต้องแน่นนะครับ คือ นักลงทุนจะให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้มากขึ้นนะครับ ในสำหรับการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะครับ สองนะครับก็คือมีอำนาจต่อรองของแพงขึ้นนะครับ ก็ สามารถที่จะขึ้นราคาได้นะครับ ลูกค้าไม่หนีนะครับ ข้อสามนะครับยังเกาะอยู่ในเทรนด์โลกนะครับ อย่าง เอ ไอ หรือ Infrastructure นะครับ ข้อสี่นะครับผู้บริหารทำงานเป็นนะครับ ใช้เงินลงทุนคุ้มค่า ข้อที่ห้าก็คือไม่สวนทางรัฐนะครับ นโยบายของภาครัฐนั้นต้องหนุนนะครับ ไม่ใช่นโยบายของรัฐนั้น จ้องที่จะมาเล่นงานนี้นะครับ ในปีที่ผ่านมาเราเห็นแล้วนะครับ หลายๆหุ้นที่ ภาครัฐให้การสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของ เอ ไอ นะครับ เรื่องของ เอ่อ อวกาศนะครับ หุ้นธีมพวกนี้ได้รับแรงหนุนที่ดีทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วพอเอาตะแกรงมาล่อนหุ้นทั้งหมดนะครับในตลาด นะครับ ก็จะอยู่ใน สาม ธีมการลงทุนสำคัญนะครับ ปีนี้ JP Morgan นั้นให้แค่ สาม ธีมเท่านั้นนะครับ ธีมแรกเลยนะครับ ก็คือ เอ ไอ แล้วก็ Data Center นะครับ อันนี้ยังเป็นการลงทุนที่ไม่จบนะครับ แม้ว่าปีที่ผ่านมาจะเริ่มมีการใช้เงินกันจำนวนมากนะครับ ใครที่มองว่า เอ ไอ จบลงแล้วนะครับ ฟองสบู่จะเกิดนะครับ JP Morgan บอกเลยว่า ยังไปต่อได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มองแค่ซอฟต์แวร์นะครับ แต่จะลงไปลึกในโครงสร้างพื้นฐานทั้งระบบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอ่อเอาพวก ข้อความนะครับที่ที่ไป research ของ JP Morgan มานั้นให้แปะไว้ในด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆนั้นสามารถที่จะอ่านกันได้นะครับสำหรับใครที่ฟังก็ตอนนี้ก็ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ไปคร่าวๆก่อนแล้วเราเราไปดูกราฟบางตัวกันนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับพอการวางโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยสิ่งที่จำเป็นเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการที่หุ้นนั้นจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวนะครับ ส่วนแรกนะครับ ตัวแรกเลยหุ้นที่เราจะพูดถึงก็คือหุ้นของ Google หรือ Alphabet นะครับ ก็ อันนี้เราเราพูดกันมาตลอดนะครับว่า Google นั้นมีของจริงๆนะครับ แล้วก็มี สิ่งที่น่าสนใจรออยู่นะครับอ่ะเราไปดูกันให้อีกรอบหนึ่งนะครับ pattern ราคาของ Alphabet หรือว่า Google นะครับ ก็อย่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่า อันเนี้ย เขาลงทุนหนักๆจริงๆนะครับ แล้วก็จะเริ่มที่จะเก็บเกี่ยว ผลลัพธ์แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู กันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมย่อหน้าตรงนี้ลงนิดหนึ่งนะครับ โอเค Alphabet นะครับ บริษัทแม่ของ Google ครับ pattern ราคานั้นเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เห็นกันแล้วว่า shoot ขึ้นไปค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วไปทำ all time new high ที่ สามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ ก่อนจะย่อลงมานะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ แนวรับนั้น โอ้โห ถ้าเกิดว่าตั้งรับกันดีๆนะครับ ก็ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าหุ้นนั้นค่อนข้างที่จะ shoot ขึ้นไปที่จะแรงนะครับ ซึ่งใครที่เก็บมาตั้งแต่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ ตรงเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ ได้ราคาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า ตอนนี้ก็กำไรมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็ทำการบ้านกันนะครับ แนวรับ แนวรับแรกเลยนะครับ ก็ให้ไว้ประมาณนี้ครับ สามร้อยเจ็ด นะครับ แล้วก็ เอ่อ ลงมาแนวรับ แนวรับที่จะเป็นระดับ time frame time frame week นะครับ ที่มีนัยยะอีกอันหนึ่งก็คือประมาณ สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ หรือว่าถ้าใครจะรอแนวรับตรง ด้านนี้อีกอันหนึ่งก็อาจจะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็สำหรับคนที่ดูของ Alphabet นะครับ เอ่อ JP Morgan นะครับ บอกว่า Google นะครับ ไม่ได้มีรายได้แค่โฆษณาจากการ search หรือ YouTube นะครับ อีกแล้วนะครับ เพราะว่ารายได้ตอนนี้ Google Cloud นะครับ กำลังเป็นรายได้สำคัญและเป็นโครงสร้างพื้นฐานให้ระบบ เอ ไอ ทั่วโลกเช่าใช้นะครับ ต่อมานะครับก็ JP Morgan นั้นเชียร์ Broadcom นะครับ หรือว่า Avago นะครับ Avago ก็เป็น หุ้นนะครับที่ เอ่อ บางคนนั้นบอกว่า มีความพิเศษอยู่นะครับ เป็นหุ้น เอ ไอ แต่ว่ามันมากกว่านั้นนะครับ บางคนก็บอกว่ามันเป็น Ferrari ของวงการ เอ ไอ นะครับ เพราะสามารถออกแบบได้ตรงกับความต้องการนะครับ แน่นอนครับว่า pattern ราคานั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตัวจังหวะปรับย่อลงมาตอนนี้อยู่ประมาณแนวรับนี้นะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็ประมาณที่ สามร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ความพิเศษของ Avago ก็คือว่าเป็นเจ้าพ่อชิปนะครับ แล้วก็เอ่อทำชิปแบบ custom นะครับ ก็คือให้บริษัทยักษ์ใหญ่และมีรายได้ค่าลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์จากการซื้อไปซื้อบริษัท VMware เข้ามาด้วยนะครับ ต่อมานะครับ หุ้นในกลุ่มนี้ก็คือ เอ เน็ต นะครับ หรือว่า อ่า Arista Network นะครับ ก็เป็นนี้ทำอุปกรณ์สวิตช์เครือข่ายความเร็วสูงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดู pattern ของ เอ เน็ต กันหน่อยนะครับ เจ็บทำไม JP Morgan นั้น เอ่อ มองว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจแล้วราคาหุ้นนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอ เน็ต นะครับ เอ เน็ต นั้นทำ pattern ราคานะครับ ลงมาแล้วก็มารับอยู่ตรงแนวรับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ เส้นสีส้มนี้เลยนะครับ ก็ใครจะรอ ใครจะรอนะครับ ตอนนี้สีแดงนั้นประคองไว้อยู่นะนะครับ ยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์นะครับ แต่ลงมาก็คือ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ อันนี้เล่นตาม pattern pattern ของแนวรับ อี เอ็ม เอ ได้เลยนะครับ ใครที่จะรอรับนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดใครรอเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ ก็ลงมาตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเส้น หนึ่งร้อยสอง ดอลลาร์นะครับ ก็ เอ เน็ต นั้นมีความพิเศษยังไงนะครับ JP Morgan นั้นบอกว่าเป็นอุปกรณ์สวิตช์เครือข่ายความเร็วสูงนะครับ ก็เรานึกภาพ Data Center นะครับ ที่คอมพิวเตอร์เป็นหมื่นเครื่องต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้อุปกรณ์ของ Arista เนี่ยครับ เป็นตัว เป็นตัวเชื่อมนะครับ ก็ทำให้บริษัทนี้มีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่า เอ่อ เมื่อมีการใช้งานมากขึ้นนะครับ ก็การสื่อสารระหว่าง เอ ไอ ต่างๆ นั้นมีความจำเป็นนะครับ ตัวต่อมานะครับคือ วี อาร์ ที หรือว่า Vertiv นะครับ วี อาร์ ที นะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ ว่า pattern เป็นยังไงนะครับ ยังอยู่ในกลุ่มของ เอ ไอ กับ Data Center นะครับ ตัวนี้ผมไม่เคยดูเลยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนถือไว้ก็เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ มีความพิเศษยังไง โอ้โห ราคา pattern ชัดเจนนะครับ ก็เคยทำ peak นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ก่อนจะลงมานะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวนะครับ สลับฟันปลาอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็มารับอยู่ที่ประมาณเส้น เอ่อ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ ก็ประมาณราคาก็อยู่ที่แนวรับนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วเส้นต่อมานะ ถ้าใช้แบบว่า pattern ราคาก็คือ เอาแนวรับก่อนก็ได้นะครับ แนวรับก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกแนวหนึ่งเลยก็คือ เอ่อ ลงมาเส้นนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันจะทำย่อลงมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่า time frame week นั้นยังอยู่ในขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ บริษัทนี้นะครับทำอะไรนะครับ ก็บอกว่า วี อาร์ ที นั้น เอ่อ เป็น การเป็นตัวช่วยนะครับที่การประมวลผลหนักๆนะครับ ซึ่งมันจะร้อนนะครับ เวลาชิปนั้นประมวลผลหนักๆนั้น มันจะร้อนตัวนี้จะเป็น cooling นะครับทำการจัดการระบบไฟฟ้าใน Data Center แล้วก็ขายดีนะครับ จนแทบที่จะผลิตไม่ทันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับของธีมแรกนะครับ ก็คือธีม เอ ไอ และ Data Center นะครับที่ JP Morgan นั้นมองว่ายังเติบโตต่อ ธีมที่สองนะครับคือธีมของการซ่อมและสร้างโลกใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น Infrastructure นั้นสำคัญนะครับ ก็ตัวแรกเลยนะครับ JP Morgan นั้นแนะนำนี่ครับ Caterpillar นะครับ หรือว่า Cat นะครับอ่าอันนี้สายก่อสร้างนะครับ สายเอ่อเดี๋ยวนี้มันเป็นสายแฟชั่นด้วยนะครับ ผมก็ไปต่างประเทศกับน้องๆมา เอ๊ะทำไมเขาใช้กระเป๋าแบบว่าไอ้ยี่ห้อ Cat เนี่ยนะครับ ก็ Cat เนี่ยเราเห็นบางทีมันเป็นรถตักนะใช่ไหมครับ เป็นรถแมคโครอะไรอย่างนี้นะนะครับ แต่ตอนนี้มีเสื้อผ้ามีกระเป๋ามีนาฬิกานะครับ ก็เรียกได้ว่ามีมีแฟนพันธุ์แท้ที่ชอบกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และดูpattern ราคาครับเพื่อนๆ Cat นั้นทำจุดสูงสุดปีที่แล้วนะครับ ขึ้นไปทดสอบ ห้าร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้นั้นย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ เหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และแต่ว่าแนวรับจริงๆแล้วเนี่ย โอ้โห ถ้าเกิดว่าดูแนวรับแรกเลยนะครับ ก็เอ่อถ้าใครจะรับนะครับ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ มีมีpattern ราคาเป็นแนวรับในระดับ time frame week อยู่นะครับ แล้วก็เอ่อลงมาเนี่ยนะครับ ถ้าไม่รอ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ย อาจจะต้องรอนี่เลยนะครับ ก็คือรับตั้งรับมาอีกทีหนึ่งก็คือเส้นนี้ก่อนเลยนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ย ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ถ้าลงมาข้างล่างนี้มี สี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อย ต้นๆนะครับ แต่ว่าโอ้โห นี่มันถ้าเกิดว่าจะลงมาถึงจุดนี้มันก็คงคงต้องมีข่าวร้ายจริงๆอะนะครับ ดูแล้วหุ้นเนี่ยมันอยู่pattern ขาขึ้นแล้วชูขึ้นไปค่อนข้างที่จะแรงนะครับค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ Caterpillar นะครับ ก็เป็นพี่ใหญ่นะครับในวงการก่อสร้างนะครับ มีรถแมคโครสีเหลืองนะครับ ที่เราคุ้นตานะครับ แล้วก็รายได้เข้ามาจากการขายเครื่องจักรให้ไซต์ก่อสร้างและเหมืองแร่ทั่วโลกนะครับ คืออันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำ rare earth ด้วยนะนะครับ ตอนนี้อเมริกากำลังเร่งอยู่นะครับ ต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่มากๆนะครับ ในการขุดเจาะนะครับก็ถ้าโลกจะสร้างใหม่นะครับ ยังไงก็ต้องใช้รถของเนี่ยแหละนะครับ ถ้าเกิดซ่อมแล้วก็สร้างกันใหม่เนี่ยนะครับ ใช้รถของ Cat เนี่ยนะครับ ตัวต่อมาคือ ซี อาร์ เอส นะครับ ซี อาร์ เอส นั้นเป็นบริษัทนะครับที่อยู่ในกลุ่มวัสดุก่อสร้างเช่นกันนะครับ กลุ่มการก่อสร้างเนี่ยนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่บอกบางคนบอกว่าเอ๊ะมันเอาไปแล้วหรือเปล่านะครับ รับหมงรับเหมานะครับ กลุ่มการก่อสร้างนะครับ แต่เนี่ยครับ pattern ราคาทำ new high เหมือนกันนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เกาะนี่เลยนะครับ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยอ่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ เส้นสีแดงนะครับ อยู่ที่ประมาณเอ่อถ้าใครเล่นเร็วนะครับ แนวรับ ร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ใครรอนะครับ ก็ลง หนึ่งร้อยเก้า ดอลลาร์นะครับ หรือว่ารอเส้น อี เอ็ม เอ ก็ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ่อมันบีบแคบนะครับ เส้นของ อี เอ็ม เอ ที่ระดับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ย ก็ว่ากันที่เอ่อประมาณ หนึ่งร้อยหก เหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าใครรอตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารอ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นั้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ ก็ไม่ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็ดูเป็น pattern ราคาไว้นะครับ แล้วก็ทำการบ้านกันต่อนะครับ เพราะว่าหุ้นของ ซี อาร์ เอส นะครับ เป็นหุ้นที่เราอาจจะไม่คุ้นนะครับ แต่ก็คือลงทุนในวัสดุยักษ์ใหญ่นะครับ ด้านการก่อสร้างนะครับ ขายปูนหินทรายนะครับ จนถึงยางมะตอยทำถนน ก็เรียกว่าเป็นต้นน้ำของการก่อสร้างเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ หุ้นของ จี อี Verona นะครับนะครับ ก็ จี อี Verona หรือว่า จี อี วี นะครับ หุ้น เกฟ นะครับนะครับ ถ้าอ่านแบบว่า รวมๆกันนะครับ แต่ว่าเรามาดูนี่กันดีกว่านะครับ มัน จี อี วี Verona นะครับ pattern ราคาเป็นยังไงครับ โอ้โห นี่คือ หุ้นของ Real Sector ที่เป็นการก่อสร้างในอเมริกานั้น pattern นั้นทำ all time new high ทั้งนั้นเลยนะครับ ปีที่ผ่านมานะ อยู่นอกสายตานะ แต่ใครถือเนี่ยก็มีสิทธิ์รวยได้เหมือนกันนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ หกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ เคยขึ้นไปถึงแล้วนะครับ หกร้อยแปดสิบ ขึ้นไป test นะครับ แล้วก็ลงมานิดเล็กน้อยนะครับ ก็สร้าง pattern ราคาแนวรับแรกก็ หกร้อยห้าสิบแปด นะครับ ใคร ใครรอรับนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็อยู่ที่ หกร้อยแปด นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้มีแนวหนึ่งครับ ห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็สำหรับใครที่ดู Time Frame Week นะครับ ก็นี้นะครับ แล้วใครเป็น Smart Money ตัวจริงนี่เข้าตรงนี้เลยนะครับ ก็เข้ามาตั้งแต่ สองร้อยหกสิบ นะครับ run ขึ้นมากำไรเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ปีที่แล้ว ถ้าใครเข้านะครับ แหม เสียดายก็เราก็ไม่ได้ค่อยดูกันเท่าไหร่นะครับ หุ้น หุ้นในกลุ่มนี้นะนะครับ ตัวนี้ทำอะไรนะครับ หุ้นของ จี อี เว เอ่อ Verona Vernova นะครับ Vernova ขออภัยนะครับ อ่านผิด จี อี Vernova นะครับ ก็อันนี้คือ จี อี วี นะครับ ซึ่งเป็นหุ้นที่แยกตัวออกมาจาก จี อี นะครับ ก็ จี อี ก็เดิมก็คือ จี อี Electric นะครับ ซึ่งทำกังหันทำของ turbine ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นั้นใช้ เอ่อ turbine ของ จี อี นะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าของ จี อี นั้นเยอะนะครับ บริษัทนี้แยกออกมานะครับ เป็น จี อี วี ก็ทำเกี่ยวกับพลังงานโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ซ่อมบำรุงกังหันก๊าซแล้วก็กังหันลมนะครับ ที่ใช้ผลิตไฟฟ้า ซึ่งจำเป็นมากในยุคที่ เอ ไอ ต้องการไฟฟ้าอย่างมากนะครับ ผมเคยไปดูในออสเตรเลียมานะครับ ก็ไอ กังหันลมเนี่ยนะครับ หลายๆอันเนี่ยเป็นฟาร์มนะครับ แล้วก็ต้องใช้ระบบของการซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็การการที่สำรองไฟฟ้าพวกนี้นะครับ มีส่วนที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าถ้าเป็นพลังงานทดแทนเนี่ย ยังไงก็ต้องมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือว่าเครื่องที่สำรองปริมาณไฟฟ้าไว้นะครับ ในการที่ใช้ไฟตก โดยเฉพาะพวก Data Center พวกคลาวด์พวกอะไรพวกนี้ไฟตกไฟขาดไม่ได้นะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ แถมกันแล้วกันนะครับ ก็ JP Morgan นั้นบอกว่า ซี พี นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ ซี พี บ้านเรานะ อันนี้คือ Canadian Pacific นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Canadian Pacific ก็ถือว่าเป็นการเสริมความรู้กันไปนะครับ เพราะว่าหุ้นกลุ่มนี้เราไม่ค่อยได้พูดถึงไม่ค่อยได้ดูกันเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็เห็นราคาแล้วนะครับ เห็นแล้วก็เสียดายนะนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถือกลุ่มนี้เลยผมด้วยนะนะครับ หุ้นหุ้นรับเหมาก่อสร้างเราเข็ดขยาดจากในในประเทศเราใช่ไหมนะครับ แต่ว่า อ ใน ในต่างประเทศอ่ะเขาก็ยังโตกันนะครับอ่ะ เอ๊ะ เทรด TradingView บอกว่าหาไม่เจอนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูขอขอดูใส่ตัวย่ออีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ TradingView บอกว่าเอ๊ะทำไมมันชื่อแปลกๆนะครับอ่านี่ ซี พี อันนี้เจอแล้วนะครับอ่าคือชื่ออ่ะเชื่อชื่อชื่อเต็มไปหาไม่เจอนะครับ แต่ว่าพอชื่อ ชื่อย่อนะครับ ชื่อย่อนั้นโอ้โหกราฟนั้นเละเทะนะครับกราฟนั้นเละเทะแต่ JP Morgan นั้นแนะนำนะครับ Canadian Pacific นะครับ Kansas City นะครับ ก็มีชื่อเมืองด้วยนะนะครับ แล้วก็โอ้นี่ราคา คือ มันขึ้นขึ้นลงลงมากๆเลยอันนี้ขนาด pattern ระดับ week นะครับ ก็เอาเป็นว่าดูกัน recap สั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ แนวรับใหญ่นะครับ เอาข้างล่างขึ้นมาก่อนเลยแล้วกันนะ แนวรับใหญ่คือ หกสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับเอ่อหกประมาณ หกสิบแปด ดอลลาร์นะครับ หกสิบเก้า นะครับ เป็นแนวรับอีกแนวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ราคาขยับขึ้นมา เจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ เป็นแนวรับ แล้วแนวต้านอยู่ตรงไหนครับ แนวต้านแรกก็อยู่แท่งคู่นี้เลยนะครับ ก็ เจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็ใครจะ พิจารณาหุ้นตัวนี้นะครับ ก็ไปดูกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าทำอะไรนะครับ ซี พี Canadian Pacific นะครับทำระบบระบบ รถไฟขนส่งสินค้านะครับ ก็ขนพวกวัตถุดิบก่อสร้างพลังงานอาหาร นะครับ ก็กินรวบค่าขนส่งในพื้นที่นะครับ มาถึงธีมสุดท้ายกันแล้วนะครับธีมแรกตะกี้เราดูในเรื่องของ เอ ไอ Data Center นะธีมที่ สอง คือการซ่อมสร้างโลกนะครับ การสร้าง Infrastructure ต่างๆนะครับที่เพื่อรองรับ เอ ไอ นะครับ รวมทั้ง Rare Earth นะครับ ส่วนธีมสุดท้ายนะครับที่ JP Morgan นั้นมองไว้ก็คือ เอ่อเป็นธีมที่ ตลาดไม่อยากเสี่ยงนะครับ แต่ว่ายังให้เรื่องของของความสำคัญในการเติบโตนะครับ มองว่ายังโตได้แต่ว่าไม่อยากเสี่ยงเยอะนะครับ ไม่อยากลงทุนกับหุ้นกลุ่มที่ผันผวนมากๆ เขาเรียกว่าเป็น quality growth นะครับ ก็นักลงทุนยังมองหาหุ้นที่แข็งแกร่งและทนทาน แล้วก็มีสินค้า ที่สามารถขายได้นะครับ แล้วก็โลกนั้นยังขาดไม่ได้นะครับ ต้องการกลุ่มนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือหุ้น V นะครับ อันนี้หลาย ๆ คนก็มีอยู่ในพอร์ตแล้วแหละนะครับ ก็คือ Visa นะครับ รูดปืดรูดปืดนะครับ บัตรเครดิตนั่นเองนะครับ ก็ ไปดูราคากันนิดหนึ่งนะครับ เอ๊ะ แปลกๆนะครับอ่ะเดี๋ยวทำไมขึ้นมาแค่นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนี้นะครับ อ่ะโอเค ถูกอันแล้วนะครับ บางอันมันเป็นมันเป็นกองทุนอะนะครับ มันเป็นเรื่องของการแยกอันนี้ออกไปนะครับ ก็ ก็เลยอันนี้ถูกแล้วนะครับ ระดับ time frame week นะครับ เคยไปทำ เอ่อเมื่อวันที่ สี่ สิงหาปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เคยไปทำจุดสูงสุดนะ สามร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ลงมาลงมาเรื่อยๆนะครับ มีพักฐานลงมานะครับ แต่ว่ายังรับอยู่นะครับเนี่ยแนวรับเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับสำหรับวีซ่านะครับ ก็ ตีตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ มีแนวนี้นะครับ มีหลุดลงไปด้านล่างนะครับ หลุดลงไปด้านล่างก็ไปเจอข้างล่างนะครับ ก็เป็นแนวนี้นะครับ เอ่อมี สามร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ มีข้างบนนี้แนวรับเป็น สามร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ เส้นสีแดง สามร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็พิจารณากันได้นะครับ เพื่อนๆก็เอ่อมันช่วงที่มันลงมา มันก็มาหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เหมือนกันนะ วีซ่านะครับ ก็มีเป็นหุ้นที่มีความผันผวนอยู่นะครับ หุ้นวีซ่าหลายๆคนนั้นก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าทำอะไรนะครับ ก็เป็นโมเดลธุรกิจเรื่องบัตรเครดิตที่แข็งแกร่งนะครับ กินค่าธรรมเนียมทุกครั้งที่เรารูดบัตรนะครับ เปรียบเสมือนการเก็บค่าทางด่วนทางการเงินนะครับ ก็ไปใช้การเดินทางกันอะไรต่างๆเนี่ยของวีซ่านะครับ ก็ จะได้ค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับในการใช้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อยๆทยอยเข้ามาที่บริษัทนะครับ ต่อมานะครับคือบริษัท McCormick นะครับ หรือว่า เอ็ม เค ซี นะครับ เอ็ม เค ซี นั้นเป็นหุ้น หุ้นที่อยู่ในครัวนะครับ ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับเครื่องเทศอะไรพวกนี้นะครับ อ่า เอ็ม เค ซี นะครับ McCormick Company Incorporated นะครับ ก็โหกราฟ กราฟมันเละเทะเหมือนกันนะครับ มันก็อืม คือตีตีลำบากเลยนะฮะก็ดูดูเป็นแนวรับแล้วกันนะครับ ก็มันหลุดอ่ะ หลุด อี เอ็ม เอ มาทุกเส้นเลยอ่ะนะครับ แล้วก็พยายามจะประคองตัวเองมาอยู่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าเป็นเป็นด้านล่างราคากราฟมันพังลงมานะครับ เนี่ยกราฟมันเคยพังมาช่วงเอ่อตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ pattern ราคาถ้าเราตีก็ประมาณอย่างเงี้ยนะฮะช่องช่วงราคานะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ ตีตรงนี้ได้เส้นหนึ่งครับ แล้วก็ กรอบราคานะครับ ข้างล่างข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ pattern เนี่ยนะครับถ้าเอาเอาเท่าที่เท่าที่ตาเห็นก่อนแล้วกันนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ก็กรอบเนี้ยนะครับ กรอบเนี้ยนะครับ ก็ตั้งแต่ประมาณ หกสิบสาม ดอลลาร์นะครับ ขึ้นไปถึงประมาณ เจ็ดสิบหก ดอลลาร์นะครับ ก็ ก็มีประมาณเล่นอยู่ประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ ก็กราฟก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเอ่อ อี เอ็ม เอ ตอนนี้กำลังพยายามปีน อี เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่นะครับ หกสิบเจ็ด จุดสองเก้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปเอาเส้น อี เอ็ม เอ จับแล้วกันนะครับ ก็ เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ต้องดูนะครับ แต่ว่าเป็นหุ้นที่ JP Morgan นั้นแนะนำนะครับ ก็บอกว่าหุ้นตัวนี้เป็นเจ้าตลาดเครื่องเทศและซอสปรุงรสนะครับ ก็รายได้ก็มาจากการขายเข้าห้างให้คนทั่วไปนะครับ แล้วก็ขายส่งให้ร้านอาหาร ก็มองว่ายังไงเป็นหุ้นที่คู่ครัวนะครับ คนก็ยังต้องใช้อยู่นะครับ ก็ลองไปทำการบ้านกันต่อนะครับ ใครที่ชอบ เอ็ม เค ซี McCormick นะครับ อีกอันนึงนะครับ เป็นสายสุขภาพนะครับ ก็คือ อ่า Lilly นะครับ Lilly ก็ ปีที่แล้วหลายคนนั้นบอกว่าถือแล้วผิดหวังนะครับ ก็ ก็ ราคาหุ้นมันก็ นะครับ แต่ว่ามันยังไม่เท่า Novo Nordisk นะนะครับ ถือแล้วผิดหวังเนี่ยคงจะเป็นช่วงที่มันมันปรับฐานอยู่นะครับ แล้วก็ราคาหุ้นนั้นตอนนี้ขึ้นไปค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าช่วงเนี้ยที่มันลงมาเนี่ยมันลงมาถึงนี่เลยนะลึกนะครับ ก็คือช่วงประมาณเดือนสิงหาเนี่ยนะครับ ใครที่ขายทิ้งไปนะครับ ก็ก็อาจจะเจ็บใจนะ เพราะว่าหลังจากนั้นราคาหุ้นก็ทำทรงขึ้นมาได้นะครับ โนวาโนอ่า Novo Nordisk นั้นไม่ดีนะครับ แต่ว่า Lilly นั้นยังมีโปรเจกต์ยังมียาต่างๆนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วทำ all time new high ตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ประมาณนี้ครับ ทะลุ หนึ่งพัน ดอลลาร์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าจะรับนะครับนี่เลยนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันถ้วนๆนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือนี่ครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะครับ ลงมานี่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าลึกนะครับ แล้วก็ใครจะรับเอา อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เป็นแนวก็ เก้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ก็เอ่อ Lilly นะครับ หุ้น แอล แอล วาย นะครับ Lilly เนี่ยนะครับ บริษัทยาที่ใหญ่ในสุดที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ วัดกันตาม Market Cap นะครับ รายได้ก็กระฉูดนะครับ เพราะว่ามียาเบาหวานแล้วก็ยาลดน้ำหนักตัวดังนะครับ อย่างนะครับเอ่อ Mounjaro นะครับ แล้วก็ Zepbound นะครับ ที่ขายดีจนของนั้นขาดตลาดนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มของสุขภาพนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือหุ้นของ Thermo Fisher นะครับ หรือว่า ที เอ็ม โอ นะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นหุ้นที่อิงไปกับเรื่องของการเติบโตทางวิทยาศาสตร์นะครับ Thermo Fisher นะครับ ชื่อเหมือนไอ้เทอร์โมมิเตอร์นะที่บ้านเราเรียกกันนะครับ แต่ว่าฝรั่งเขาอาจจะพูดด้วยคำนี้นะครับ ก็ราคาค่อนข้างที่จะขึ้นไปค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีมีทำแบบจุดลงมาเหวี่ยงลงมาเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้นั้นสร้าง pattern ขาขึ้นของราคานะครับ ก็กราฟนะครับขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ pattern ขาขึ้นนะครับ ก็เล่นเป็นแนวนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ใครจะรับก็ ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็มา ห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ถ้าเล่นตามเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ลงมาแตะก็ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เส้นแรกนะครับ Thermo Fisher นั้นทำอะไรนะครับ บอกว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตสำหรับนักวิทยาศาสตร์นะครับ ใครจะวิจัยยานะครับทำแลบก็ต้องมาซื้ออุปกรณ์และอุปกรณ์สิ้นเปลืองที่นี่นะครับ ก็จากห้องแลบต่างๆ ก็ใช้ที่นี่นะครับ อย่างสม่ำเสมอเลยทีเดียวนะครับ ก็เออนะครับ อันนี้ก็คือธีมทั้ง สาม ธีมนะครับ ที่ JP Morgan นั้นให้ให้คำแนะนำไว้นะครับสำหรับเรื่องของการลงทุนหุ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็อยู่ในช่วงที่เรากำลัง research นะครับ แล้วก็ดูหุ้นจากสำนักวิจัยนะครับ แล้วก็ โบรกเกอร์ระดับโลกต่างๆ ที่ให้ธีมให้ชื่อหุ้นที่น่าสนใจนะครับ เราก็มาทำการบ้านกันต่อนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับ หรือว่าอาจจะวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตในเรื่องของ Citigroup นะครับ ที่ให้มุมมองต่างๆไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจหุ้นตัวไหนนะครับ หรือว่ามีข้อมูลที่อยากแชร์อยากแบ่งปันนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ได้ได้ที่ได้ด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับว่าปีนี้นะครับการเลือกหุ้นนั้นจะ selective มากขึ้นนะครับ ในมุมมองของอย่าง JP Morgan นั้นบอกเลยนะครับ ไม่ใช่ไปซื้อหุ้นแบบเหมามานะครับ กวาดหุ้นนั้นไม่ได้จะขึ้นเหมือนกันทุกตัวอีกแล้วนะครับ แล้วก็มันผ่านพ้นภาวะช่วงที่เป็นตลาดเป็นกระทิงเยอะๆนะครับ แล้วก็แม้กระทั่ง เอ ไอ เองเนี่ยนักลงทุนก็เลือกมองหาบริษัทที่ทำกำไรได้จริงๆนะครับ แล้วก็มองหาเรื่องของการควบรวมกิจการบางอันนะครับ ที่ทำให้บริษัทนั้นแข็งแรงขึ้นนะครับ อาจจะมี เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ หรือว่าถ้าบริษัทไหนปันผลแล้วก็ซื้อหุ้นคืนนะครับ ก็ถือว่าเป็น ของขวัญที่ดีนะครับ ให้กับนักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนนะครับ ก็น่าสนใจมากขึ้นนะครับ ก็วันนี้ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆไว้นะครับ ก็ไปดูว่าหุ้นตัวไหนมีความแข็งแรงนะครับ มีคูเมือง เรียกได้ว่ามีความได้เปรียบแข็งแรงที่สุดนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ว่าหุ้นตามที่ยกตัวอย่างมานั้น ตัวไหนนั้นน่าสนใจนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เพิ่มเติมนะครับ อาจจะมองต่างจาก JP Morgan ก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Investopia ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ